UAZ 3303 หรือ UAZ-452D รถบรรทุกขับเคลื่อน 4 ล้อ สัญชาติรัสเซีย ที่มีต้นกำเนิดมาจากการใช้งานในกองทัพโซเวียต ซึ่งเราได้นำมาทำการออกแบบปรับปรุงให้เป็นรถ Pop Up Camper แบบ Offroad ที่สามารถเดินทางแบบทุรกันดารไปตั้งแคมป์พักแรมแบบนอนในรถกันได้ ด้วยรูปลักษณ์ของรถในแบบบุคฮันกา ซึ่งในภาษารัสเซียแปลว่า ก้อนขนมปัง เราจึงได้ทำการออกแบบตู้ camper ให้มีความโค้งมน เพื่อคงเอกลักษณ์ของความเป็นบุคฮันกา ให้มีรูปแบบที่สอดคล้องกันด้วยสำหรับการ Pop Up หลังคาตู้ camper เราใช้มอเตอร์ไฟฟ้าแกนชักจำนวน 4 ชุด ที่จะช่วยยืดแกนหลังคาขึ้นไป ท่านสามารถที่จะรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมในคลิปเต็มได้จากลิงก์ที่อยู่ด้านใต้คลิปนี้ค่ะ